สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Kosek เช่นเดิมนะครับ หลายวันแล้วที่อ่างกันมานะครับ วันนี้เลยพบกับภาษากลางผสมตองแดงไปบ้างนะครับ นะครับ วันนี้ไอ้ชมไอ้ เอฟ ซี เราได้ชมบอนด่างนะครับบอนด่างจากธรรมชาติ นะครับ ชื่อว่า ด่างอภิชาติไทยแลนด์นะครับด่างอภิชาติไทยแลนด์นะครับ ด่างลายจุดนะครับ แล้วก็ด่างในเนื้อนะครับ คือหนึ่งเดียวนะครับ แล้วก็มีแค่แค่ต้นเดียวเท่านั้นนะครับ อันนี้นะครับด่างลายจุดด่างในเนื้อ เป็นบอนด่างอภิชาติไทยแลนด์นะครับ ผมได้ทำคลิปให้ท่านผู้ชมที่ชอบไม้ด่าง บอนกระดาษบอนด่างอะไรต่างๆนะครับ เข้าใจกันนะครับ เห็นแล้วนะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ด้วยนะครับ นี่คือบอนด่างนะครับ บอนด่างลายจุดนะครับบอนด่างลายจุดบอนด่างอภิชาติไทยแลนด์ ดูเลยครับ นี่คือคือเป็น เป็นด่างนะครับนี่คือด่าง ด่างลายจุดนะครับ แบบธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ไม่ได้เป็นลูกผสมนะครับ ไม่ได้เป็นลูกผสมแต่อย่างใดนะครับ คือด่างอภิชาติ ด่างลายจุดอภิชาติไทยแลนด์นะครับ ชื่อ ชื่อด่างอภิชาติไทยแลนด์นะครับ ยังไม่มีใน YouTube ใน Google ไม่มีนะครับ เพราะว่านี้ ผู้ค้นพบ ใช้ชื่อของเขาโดยตรงเลยนะครับ คือด่างอภิชาติไทยแลนด์นะครับ นะครับ ถ้าสนใจ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ กดถูกใจด้วยนะครับ คือจะได้พบกับคลิปอื่นต่อไปนะครับ ถ้า ต้องการสนใจอย่างไรนะครับ ก็พร้อมยินดีจำหน่ายให้นะครับ ติดต่อมาที่ Kosek Nunsong Nunsong นะครับ ที่ อ่า ซีเบลก็ได้นะครับซีเบล อ่าเสกนุ่นสงนะครับ แอท จีเมล ดอท คอม หรือว่าเบอร์โทรศูนย์แปดศูนย์ แปดศูนย์ศูนย์ห้าหกเจ็ดหนึ่งหรือว่าศูนย์แปดเก้า แปดเจ็ดแปดเจ็ดหกสี่แปดนะครับ อันนี้ชื่อว่า บอนด่างลายจุดอภิชาติไทยแลนด์นะครับบอนด่างอภิชาติพูดง่ายๆว่าบอนอภิชาติ นะครับนี่นี่คือลายจุดของมัน โดยธรรมชาติจริงๆนะครับ แล้วก็ ที่ก้านให้ดูที่ก้านนะครับ ที่ก้านนะครับ ก็มีเป็นลายเส้นเส้นเส้น ลงมาเป็นตางเล็ก ๆ นะครับ แต่ว่ากล้องผมมัน ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ จะได้ดูให้ชัดๆนะครับ ก็สังเกตได้นะครับ สังเกตได้เลยนะครับ อันนี้จุดตรงนี้อาจเป็นด่างเป็นใหญ่นะครับ เป็นใหญ่หน่อย แต่โดยทั่วไปเป็นด่างลายจุด เล็กๆๆทั้งใบเลยนะครับ ทุกใบนะครับจะเป็นด่างลายจุดทั้งหมดนะครับ อันนี้คือเป็นด่างบอนด่างอภิชาติไทยแลนด์นะครับ มีหนึ่งเดียวนะครับ มีแค่ต้นเดียวนะครับ นะครับ นี่คือในเนื้อมีมีลายจุดทั้งหมดนะครับ ทุกใบนะครับ คือไม่ได้ลูกผสมนะครับ เป็นของแท้จากธรรมชาติทั้งนั้นนะครับ คือด่างอภิชาติลายจุดนะครับ อภิชาติไทยแลนด์นะครับ สนใจนะครับก็ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ติดต่อมาได้ตามที่ บอกไว้เมื่อกี้นะครับ คือทางบอนด่างอภิชาติ ไทยแลนด์นะครับอภิชาติลายจุด นะครับ ดูครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมครับ อ่ากำลังดีนะครับ ตอนนี้แสงแดดมัน อ่อนหน่อยก็เลยเห็นชัดเจนขึ้นนะครับ นี่ครับกระดูกใกล้ กระดูกไกลนะครับ เห็นไหมครับ คือเป็นบอนด่างลายจุดเกิดจากธรรมชาติโดยตรงนะครับ บอนด่างอภิชาติไทยแลนด์นะครับ บอนด่างลายจุดอภิชาติไทยแลนด์นะครับ นะครับโอเคนะครับเห็นคลิปนี้แล้วก็ถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ดูครับเดี๋ยวผมให้ดู อ่างๆให้ดูอ่างนะครับ จะเห็นชัดเจนนะครับ ไม่ได้เป็นรูปผสมนะครับของแท้ จากธรรมชาติโดยตรงนะครับดูครับ เดี๋ยวเวียนเวียนไปดูอีกด้านหนึ่งนะครับ จะได้เห็นชัดเจนนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือต้นเล็กนะครับจริงๆแล้ว บอนด่างอภิชาติไทยแลนด์นะครับต้นจะใหญ่ ใบจะใหญ่มากนะครับใบใบใหญ่แบบเดียวกับบอนกระดาษนะครับ แต่นี้คือยังเป็นต้นเล็กนะครับ เพราะเมื่อก่อน เคยเคยพบมาแล้วต้นหนึ่งใหญ่มาก ใบขนาด เม็ดครึ่งกว้างๆนะครับหรือว่าหนึ่งเม็ดกว่าๆ แต่ว่าช่วงนั้นไม่ได้สนใจนะครับ ก็เลยนึกขึ้นได้ ไปดู จุดที่เคยเจอ ก็เลยต้นเดิมเน่าไปแล้วนะครับหมดอายุไปแล้ว เนื่องจากว่าหินหล่นใส่นะครับก็เลยมีลูกมีลูกกระจายอยู่หนึ่งต้นนะครับก็เลยได้มานะครับ อันนี้คือยังเล็กนะครับใบความไฟความใบใบกว้างประมาณ อ่า เกือบหนึ่งศอกนะครับเกือบหนึ่งศอกแล้ว นะครับ แต่ว่าถ้าใหญ่เต็มที่จริงๆใบก็ประมาณ ความกว้างประมาณเป็นเม็ดนะครับเป็นเม็ดเม็ดกว่านะครับ ดูครับ อืม นี่นะครับ ตามตำรับตำราเป็นไม้ฟอกอากาศเป็นไม้ที่ก็ต้องการกันเลยนะครับ แล้วก็หนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับบอนด่างลายจุดมีที่นี่ที่เดียวต้นเดียว บอนด่างอภิชาติลายจุดนะครับโอเคนะครับติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ จะขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้คลิปบอนด่างอภิชาติลายจุดนะครับ บอนด่างอภิชาติไทยแลนด์ก็ขอยุติ ของกุตริกเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ